โอเคนะครับผมก็อยู่กับผม Nokia max สี่ห้าหกนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับในเกม Stick Warfare Blood Strike กัน part ที่สามแล้วนะครับผม โอเค วันนี้เนี่ยเราก็จะมาดูอัปเดตเนาะ มีอยู่สองอัปเดตนะครับ ก็คืออัปเดตเวอร์ชั่น สิบจุดสี่จุดศูนย์ นะครับผม โอเค ก็จะมีโหมดซอมบี้มาใหม่นะครับผม มีอยู่สองโหมดเนาะ โอเค แล้วก็มีอัปเดต สิบจุดสี่จุดหนึ่ง นะครับ ก็น่าจะอัปเดตประมาณวันนี้เนาะ เพราะเมื่อวานผมเห็นเป็นอัปเดต สิบจุดสี่ นะครับผม เขาบอกว่า Fixed Japanese อ๋อ ภาษาญี่ปุ่นนะครับผม ก็ผมไม่ได้ใช้นะครับ ผมใช้เป็นภาษาอังกฤษแทนเนาะ เพราะผมอ่านญี่ปุ่นไม่ออก โอเค นอกเรื่องมาเยอะแล้ว เราเข้าไปรีวิวกันเลยนะครับผม โอเค ซอมบี้ โอเคครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวโหมด Zombie Street นะครับผม อี พี ที่สี่ เดี๋ยวผมจะมารีวิวโหมด Urban Defense สี่ นะครับผม โอเค เราอะไรล่ะครับ เริ่มกันเลย เออ อ้าวพี่ ถ้าเกิดติดกล้องปุ๊บมันจะช่วยอะไรอ่ะ มันจะทำให้ตัวละคร Stickman เราเนี่ยยิงแม่นขึ้นนะครับผม โอเค โอเค วิ่งเลย โอ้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 ผมเนี่ยใช้ปืนของอเมริกานะครับผม เออ ใช้ปืนคา เออ ปืน ปืนคา คาสี่ โอเคนะครับผม ตอนนี้ก็ไปข้างหน้าอย่างเดียวเนาะ ข้างหลังก็ต้องระวังนะครับผม ไม่งั้นน่ะเขาได้โดนซอมบี้กินแน่ๆครับโดนกัดแล้ว กระโดดข้ามไปดิ กระโดดข้ามไปดิ ทิ้งภาระให้กับคนข้างหลังนะครับ โอ้โห โอ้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 ใจเย็นไอ้หนุ่ม วัยรุ่นใจร้อนเนี่ย โอ้ เจอตำรวจว่ะ โอ้โห ใช้ปืน ใช่รุ่นเดียวกันกับผมป่ะ ไม่รู้หรอก ก็เกือบเหมือนนะ แค่ไอ้ ไอ้ปลอกกระสุน เอ้ย ไม่ใช่ปลอกกระสุน เขาเรียกว่าอะไรวะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ยิงไปเลย โห เจอตำรวจคิดว่าจะปลอด คิดว่าจะ <laughs> ดีกว่านี้นะ มันก็ดีแหละ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะทุกคน แต่ว่าตำรวจเหลืออยู่คนเดียวดิ โอเคครับ ผมจะทิ้งภาระให้กับคนข้างหลังนะครับ โอ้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 ยวิ่งต่อ ทำไมไม่วิ่งต่อแล้ว โอ้ โอ้ผมทิ้ง ผมทำไม่ได้อะโอเคครับ เพื่อนผมตายไปหนึ่งแล้ว โอ้โห เพื่อนเราแตกไปหนึ่ง ไอ้ข้างหน้ามีอะไรอะข้างหน้ามีอะไรอะ รถพยาบาลนะ อ๋อ โอเคครับ ผมต้องไม่ทิ้งเพื่อนนะครับผม โอเค ได้เวลาใช้พระเอกแล้ว ยา โอ้ตกใจไปยิงไปยิงทหารเฉย ทหารช่วยด้วย โอเค เรียบร้อยครับโหมดนี้ก็มีประมาณนี้เนาะ ให้หนีซอมบี้แล้วก็มาหาทหารนะครับ โอ้ยทหารแต่งตัวเหมือนเราเลยอะแค่สีไม่เหมือนกันนะเนาะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวประมาณนี้นะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย อย่าลืม